ท่านผู้ชมฮะเรื่องดิไอคอนสักนิดหนึ่ง มันมีประเด็นแบบนี้ที่คุณวิทูลเก่งงานทนายความของบอสพอลเข้าไปหาบอสพอลทุกวันนะฮะ
ครับ
ทำไมเข้าได้ทุกวันเขาเคยมีแฟนคลับถามนะ
เออ
ทำไมเขาเข้าไปคุยกันได้ทุกวันทุกวัน
เออ
อย่างกับเข้าไปประชุมกันเลยนะ
เออนั่นน่ะสิฮะ
นี่นะขณะคุณวิทูลเองก็ยังบอกเลยเมื่อวานว่าตอนนี้บอสพอลผมว่าอยู่ข้างในดีกว่า
เออ
แล้วก็ใช้กำแพงเรือนจำเนี่ยเป็นฐานในการประชุมบัญชาการอะไรแบบนั้น
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เป็นห้องประชุมเลยเหรอฮะ
น
โอ้โห
ี่นะแต่ว่าด้วยความที่พอออกมา ไปทุกวันออกมาทุกวันมาให้สัมภาษณ์ทุกวันและมีความคืบหน้าทุกวัน แล้วแทบจะทุกวันที่ซ้ำที่จะบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีคนนู้นคนนี้คนนั้นเพิ่มจนกระทั่ง
ใช่ เออ
ล่าสุดเนี่ยที่ คุณวิทูลเก่งงานอัปเดตยอดคนแห่ไปแจ้งความก็มีอย่างที่เราทราบ 9,200 กว่าคน นะ ซึ่งคุณวิทูลบอกว่าผมก็ไปได้หลักฐานมาว่ามันมีการเตรียมกัน มีเตรียมกันแจ้งความ เป็นตัวแทนเก่าคนหนึ่งไปวางแพทเทิร์นเอาไว้ ว่าทั้งหมดควรให้ปากคำกับตำรวจแบบไหนแนวทางไหนเหมือนกับเขาไปได้คลิปเสียงมา
อืม อืม
เขาไปเห็นไลน์มาแล้วก็มันเหมือนกับมีคนพยายามบอกว่าถ้าไปแจ้งความตำรวจนะพูดตามนี้นะตามนี้นะตามนี้นะเหมือนกับเป็นการวางแพทเทิร์นเอาไว้เช่นเวลาแจ้งความให้บอกว่าบริษัทเชิญชวนเกินจริงเอารถหรูเอาบ้านหรูมาทำให้เปิดดิว
อ่า
ผมจึงให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบคำให้การของคนที่ไปแจ้งความว่าเป็นไปตามแพทเทิร์นที่วางไว้หรือไม่แล้วก็ขอให้แม่ทีมที่ให้ปากคำไว้ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงกลับไปแก้ไขให้ถูกต้องเพราะถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จตอนนี้มีแม่ข่ายที่ไปแจ้งความไว้ มากกว่า100คนติดต่อขอถอนแจ้งความเพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าไม่ได้ฉ้อโกงบริษัทมีสินค้าขายตลอดเวลาสินค้ามีมาตรฐานผ่านอย.คือถ้ามันเรามองแบบเป็นเกมเป็นเหลี่ยมเนี่ยนะท่านผู้ชมเป็นเกมแล้วกัน คือถ้าคุณวิทูลเข้าไปหาบอสพอ แล้วออกมาทุกวัน
อืม
แล้วมีความคืบหน้าจะแจ้งความคุณนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าบรรดาแม่ข่ายที่ไปแจ้งความบอสพอแบบผมว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะ
อืม อ่า
ใช่ไหมว่าเฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวเกิดถึงคิวเราบ้างแล้วจะทำไง
อ่า
ไอการที่จะไปแห่ถอนแจ้งความ เป็นสิบเป็นร้อยเนี่ยมันเป็นไปได้นะ
อืม
เป็นไปได้แต่ว่าผบ.ตร.พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร พูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่านักข่าวถามว่าทางทนายความของผู้ต้องหาจะนำผู้เสียหายมาถอนแจ้งความนะฮะผบ.ตร.บอกว่า คดีแบบนี้มันไม่สามารถถอนแจ้งความได้เพราะว่าบางข้อหาเป็นความผิดทางอาญาต้องดำเนินคดีต่อนี่นะอายุลองฟังเสียงผบ.ตร.นะครับ
เรื่องนี้เป็นความผิด ที่ ไม่สามารถยอมความได้ในบางข้อหา ดังนั้นการถอนแจ้งความร้องทุกข์ คงไม่สามารถที่จะทำได้ การคำให้การปรากฏไว้แล้วนะครับ มันก็คือการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อให้ปรากฏชัดว่าข้อเท็จจริง ผิดตามฐานความผิดใดหรือไม่อย่างใดดังหนึ่งครับ กระบวนการสอบสวนตำรวจคือ อำนวยความยุติธรรมในชั้นต้น เมื่อพบว่าผิดก็สั่งฟ้องนะครับอัยการก็ต้องดูและเข้าสู่กระบวนการต่อสู้คดีกันในชั้นศาลผมจะไม่แสดงความคิดเห็นอะไรที่เกี่ยวกับ กระบวนการ พิจารณาหรือวินิจฉัย ของกระบวนการยุติธรรมชั้นสูง เอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยถ้าพบหลักฐาน แล้วเพียงพอที่จะสั่งฟ้อง ในขณะที่ถือว่าเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจนะครับ ก็สั่งฟ้องไป
อืม
เห็นไหมฮะก็บอกว่ามันไม่ได้นะฮะ ยืนยันว่ากระบวนการสอบสวนของตำรวจคือกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นที่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้รอบคอบที่สุดส่วนขั้นต่อไป ที่เป็นชั้นศาลก็ไม่ก้าวล่วงนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าที่คุณวิทูลเก่งงานบอกว่ามีติดต่อมาแล้วเนี่ยนะ ติดต่อมาขอถอนแจ้งความ100 กว่าคนแล้วเนี่ยที่สุดแล้วมันทำได้ไหม มัน <laughs> ทำได้ไหมจะถอนแจ้งความเพราะผบ.ตร.บอกมันไม่ได้นะ
คือเรื่องนี้นะฮะคือบอสพอลเนี่ยเป็นผู้ต้องหานะ เป็นผู้ต้องหาทำไมเป็นผู้ต้องหาครับเพราะมีผู้เสียหายไปแจ้งความ
ใช่
นะปคบ.ไปแจ้งความสอบสวนกลางไปแจ้งความโรงพักต่างๆนะครับแล้วก็ไปแจ้งความที่สุดแล้วตำรวจออกหมายจับ18บอส
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะทั้ง18คนเป็นผู้ต้องหาทีนี้ ผู้เสียหายที่ไปแจ้งความเนี่ย ตำรวจก็ต้องสอบ ผู้เสียหายก็บอกใช่ไหมฮะว่าเสียหายไปเท่าไหร่เสียหายเพราะอะไรนะถูกใครชวนใครเป็นแม่ข่ายใช่ไหมฮะ
อืม
ตำรวจสอบปุ๊บอ๋อโอเคคนนี้สอบคนนี้ผู้เสียหาย ผู้ต้องหาคือคนนี้คนนี้ผู้เสียหายคนนี้บอกว่าถูกคนนี้ชักชวนฉะนั้นผู้ต้องหาของคนนี้คือนี่นี่นี่ คือผู้เสียหายแต่ละคนไปแจ้งความเนี่ยผู้ต้องหาก็จะแตกต่างกันไปรวบรวมล็อตแรกก็คือ18คน
อืม
ใช่ไหมทีนี้วิทูลเนี่ย เข้าไปในเรือนจำ เข้าไปในเรือนจำ แล้วก็ไปพูดคุยกับบอสพอลแล้วออกมา ตอนแรกเลยท่านผู้ชมฮะ บอกว่าจะแจ้งความคนที่รีดทรัพย์ บอกว่าบอสพอลถูกนักร้อง รีดทรัพย์นะกรรโชกทรัพย์
อืมอืม
อันนั้นก็ได้
อืม
บอสพอลเป็นผู้เสียหาย
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะ แต่ทีนี้ถ้า บอสพอลบอกว่าจะแจ้งความแม่ข่าย ที่ตีเนียนเป็นผู้เสียหาย
เออ
นะฮะ แจ้งความ แม่ข่าย ที่ตีเนียนเป็นผู้เสียหายก็ต้องเล่นเป็นคนๆไป
ก็ที่เขาจะเล่นชุดกบไมโครไง
ใช่ เพราะถ้าเกิด บอสพอเห็นว่าพวกเนี้ย ไม่ใช่ผู้เสียหายพวกนี้คือพวกเดียวกับผม แจ้งความแม่ข่ายพวกนี้ ในฐานะอะไร ในฐานะอะไร ในฐานะ บอสพอ ถูกแจ้งความเท็จหรือยังไงข้อหาอะไร เวลาแจ้งความแม่ข่าย
ผมว่าจะเป็นข้อหาเดียวกับพวกกบไมโครโดนคือคุณเป็นแม่ข่ายคุณไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะคุณเป็นแม่ที่เขาตอนนั้นน่ะรายละเอียดที่เขาให้มา บอกว่ากบไมโครเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายหนึ่งคุณเป็นแม่ข่ายแล้วคุณมีลูกทีมเป็นร้อยเลยนะ
ใช่ ใช่
ฉะนั้นถ้ามันมีแม่ข่ายคนอื่นที่เข้าทำนองกับกบเนี่ย มันก็อาจจะถูกเขาแจ้งความก็ได้
ถูกต้องทีนี้บอสพอแจ้งความแม่ข่ายเนี่ยข้อหาอะไร ใช่ไหม ข้อหาอะไรข้อหาแจ้งความเท็จเพราะคุณไม่ใช่ผู้เสียหายจริง
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม มันข้อหานี้หรือเปล่าที่บอสพอสามารถไปแจ้งความได้
อืม
แต่ทีนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ดู ว่าแม่ข่ายทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้เสียหายด้วยไหมเป็นแม่ข่ายและเป็นผู้เสียหายด้วยหรือเปล่า
อืม อืมอืม
แต่ตอนนี้พอภาพมันออกมาว่าวิทูลก็ไปหาบอสพอทุกวันทุกวันออกมาก็จะ ออกมาให้สัมภาษณ์เดี๋ยวจะแจ้งความนู่นนี่นั่นใช่ไหมให้อักษรย่ออะไรต่างๆนานาบรรดาแม่ข่ายก็เริ่มกลัว
เริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้วเริ่มกลัวแล้วนะฮะ ผมว่านะถ้าใครเป็นผู้เสียหายจริงๆ
ไม่ต้องถอน
นะ ไม่ต้องถอน
อืม
ถ้าคุณพิสูจน์ตัวเองได้อะอย่างคุณกบไมโครอ่ะ
อืม
ถ้าคุณแน่ใจว่าคุณเป็นผู้เสียหายแต่คุณก็เป็นแม่ข่ายด้วย
อืม
นะคุณก็ไม่ต้องกลัวก็ไปสู้กันดิ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ ก็ไปสู้กัน ถ้าคุณสามารถพิสูจน์ได้ผมเป็นผู้เสียหายผมเป็นผู้เสียหายแบบอาจจะไม่ได้ชั้นผู้เสียหายทั่วไปที่แบบจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
อ่า
ผมเป็นผู้เสียหายในระดับที่เป็นแม่ข่ายด้วย ถ้าคุณพิสูจน์ให้ศาลรู้คุณก็โอเคแจ้งความได้
อืม อืมอืม
ตอนนี้มันเหมือนกับเล่นสงครามจิตวิทยา
เออใช่
เดี๋ยววันนี้วิทูลก็เข้าอีก
ทุกวัน ทุกวัน
ก็ลองดูนะฮะ แล้วก็ผมว่าทางเรือนจำตอบซะหน่อยก็ดีนะ คนเป็นทนายเนี่ยมีสิทธิ์เข้าได้ตลอดเวลาใช่ไหม
ทุกวันเลยนะ
ใช่ไหม
เออ
มันได้ทุกวันเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็อยู่นานแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมหรือยังไง
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ